นี่ครับ อันนี้ก็รอเดี๋ยวจะเข้ากับกันกระแทกนะครับท่านผู้ชมมีทั้งแบบเรียบแบบเกี้ยว สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับตอนนี้เราก็อยู่ร้านนำโชคฮูลาฮูปเช่นเคยนะครับ อันนี้คือแพ็คงานจะส่งลูกค้าต่างจังหวัดนะครับ สมุทรปราการนะครับแล้วก็ลูกค้าสั่งมาแล้วก็จะมารับเอง จากที่เราปล่อยคลิปไปลูกค้าเห็นในคลิปนะครับ ก็ติดต่อกันเข้ามา แบบ ทำไม่หวาดไม่ไหวเลยครับตอนนี้ ก็จะไล่คนงานคนเก่าออกนะครับจะรับคนใหม่ก็คือผมนี่แหละฮะ นี่แหละครับท่านผู้ชมเวลาจะส่งของต่างจังหวัดก็ต้องมี การกระแทกให้ด้วยนะครับ รับไปก็ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะถลอกปอกเปิก สุดยอด
โอ้ยมาทายไปหรอกไปตี ไปแต่6 โมงเช้าที่หา
เจ้าไปอ่ะ
ไปส่งตัว
ไปส่งใส่อ่ะ
จ้างคนทำกลางทางอ่ะ
ไปส่งใส่
ประกัน
โอ้เจ้าสิบอดไปส่งเองอ่ะ ครับท่านผู้ชมครับ ดูนะครับอันนี้คือเตรียมตัวส่งต่างจังหวัดนะครับท่านผู้ชมครับก็สนใจก็มีเบอร์โทรเดี๋ยวจะขึ้นเบอร์โทรให้นะครับท่านผู้ชมครับ สุดยอดมากๆครับ ร้านนี้ก็คือ โทรมาสั่งเอง แล้วก็มาดูงานได้นะครับใช้วัสดุอุปกรณ์อย่างดีเลยนะครับ โอ้โหฮูลาฮูปนี่พันไม่ทันเลยนะครับ เห็นในคลิป ของสารพัด Channel นะครับท่านผู้ชมแล้วก็ ร้านนำโชคฮูลาฮูปนี้นะครับทำกันเห็นใช้วัสดุให้เห็นเลยนะครับไม่มียัดไส้นะครับคงทนแข็งแรงเล่นจนลืมว่าน้ำฮูลาฮูปมันรั่วได้นะครับ ครับท่านผู้ชมครับเห็นคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับสนใจก็ทักกันเข้ามานะครับเบอร์โทรก็มีให้แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ มีส่งต่างจังหวัดตลอดเลยนะครับตอนนี้ครับ ถือว่าเป็นผลตอบรับที่ดีมากๆเลยนะครับสารพัด Channel ก่อนจบคลิปวิดีโออย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราได้ทำคลิปวิดีโอใหม่ๆ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ ม้าวิ่งชนะลาแต่ลาไม่เคยแพ้ม้าเพราะว่าลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ